คำถามก็มีอยู่ว่าการขอเลขกในท้องเขียข่ยคันขากนี่สิบาปอยู่บ่แต่คำถามนี่ก็เป็นคำถามแปลก,กๆคำถามใหม่ๆเลยเอ่อซึ่งอ่าบ่เคยได้ยินมาก่อนเนาะแต่ว่าอามารสิคอต,ต่อว่าการไปคอเด็กในท้องเขี่ยขันขากนี่เนาะบาบาปหรือบาบาเนี่อยู่ที่ว่าเฮานี้ไปเบียดเบียนคนอื่นบ่หรือว่าสั์อื่นบ่เนาะ ยกตัวอย่างแขนขางนี่เขากําลังอยู่แบบมีความสุขอยู่ในหม่องของเขาอยู่แต่ว่าเฮานี่ไปรบกวนชีวิตของเขาก็คือจับเข้ามาแล้วก็มาเอาแปลงใส่แล้วก็ขูดนี่สิเป็นการเบียดเบียนเขาโดยที่อยากไรใดเลขปรากดในท้องเขากระือว่าเป็นการเบียดเบียนสัตว์ซื่อๆบาปตัวนี้จะบรุนแรงบ่บาปในการขาแต่ว่าบาปในการเบียดเบียนซึ่งไป ไปเห็ุให้คนอื่นเป็นถูกจ์ซื้อพ้นของมันจะจะบ่นักเท่ากันค่ะจะเห็ุให้บุคคลนั้นก็นสิเป็นโลกพญยย่าธรรมดาเป็นโลกพญ่ายี่ซื้อเบียดเบียนเขาเล็กเกน้นนหน่อยแต่บ่เป็นบาปนักตัวน